สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำปลาทูสดน้ำใสนะคะ พร้อมกันแล้วเราเข้าครัวกันเลยค่ะ ใส่น้ำในหม้อแล้วนำไปตั้งไฟ พอน้ำเดือด ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดงบุบ ใส่พริกแดงจินดา ใส่มะเขือเทศ รอให้น้ำเดือดอีกครั้ง ใส่ซุปก้อน สำหรับปลาทูเราจะเอาเหงือกออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาทูค่ะ ใส่ไปทีละตัวนะคะ เดี๋ยวคาว ช้อนฟองออกนะคะ น้ำซุปจะได้ใสๆ แล้วใส่เห็ดฟางนะคะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา ฉีกใบมะกรูด ใส่ผักใบเลื่อย ใบกะเพรา พริกขี้หนูสวนบุบ คนให้ทุกอย่างสลดความร้อนนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วปิดไฟเตาค่ะ แล้วบีบมะนาว โรยด้วยพริกทอดค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ตักลงถ้วยพร้อมเสิร์ฟ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ต้มยำปลาทูพร้อมรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ